สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงปักแรกนะ นั่นก็คือช่วงครึ่งเดือนแรกค่ะ 1-15 มีนาคมปี 2566 เรามาเช็คดวงชะตาเรามาวางแผนชีวิตกันได้เลยในคลิปนี้นะคะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์ค่ะ ชาวกันย์ท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกันย์ ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกันย์นั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กันยายนจนถึงวันที่ 15 ตุลาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ว่าในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ คือวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 มีนาคม ปี 2566 นี้ ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์คะนับตั้งแต่วันที่ 1 มีนากันเลยทีเดียวนะคะ ดาวพระเสาร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะของคุณนั้น ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีมาอยู่ที่ราศีกุมภ์ นั่นก็คือมาอยู่ในเรือนอริของดวงชะตาค่ะ และการมาของดาวพระเสาร์ในครั้งนี้ก็ถือว่าอยู่ยาวไป 2 ปีกว่าเลยนั่นเองนะคะ เป็นรอบวงการโคจรของดาวพระเสาร์นะ ชาวลัคนาราศีกันในระยะนี้นะคะ ก็อาจจะมีความวุ่นวายใจเกี่ยวกับเรื่องของลูกหลานบริวาร คุณอาจจะเป็นห่วงลูกหลานคุณมากขึ้น เขาอาจจะต้องย้ายไปอยู่อีกโรงเรียนหนึ่งหรือว่ากำลังจะก้าวเข้าสู่มหาวิทยาลัย หรือว่าอยู่ในช่วงสอบ ช่วงแข่งขันต่างๆ นานานะคะ ก็จะมีความเป็นห่วง หรือไม่เช่นนั้น ใครที่มีบริวาร ใครที่มีลูกน้อง ลูกน้องบริวารอาจจะสร้างปัญหาสร้างความเดือดร้อนใจให้กับคุณ หรือทำให้คุณต้องเสียเงินแบบนี้ก็ได้นะ หรือไม่เช่นนั้นก็จะเป็นช่วงที่ลูกหลานบริวารเจ็บป่วยไม่สบายนั่นเองนะคะ คุณต้องไปดูแลหรือว่าถ้าเป็นลูกน้องพนักงานคุณเขาอาจจะมาทำงานให้คุณไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ เกิดความติดขัดอย่างนี้นะ และไม่พอเท่านั้นคำว่าปุตตะก็ยังหมายถึงลูกค้าได้เช่นเดียวกัน ช่วงนี้อาจจะมีความขัดแย้งกับลูกค้าหรือไม่เข้าใจกันการสื่อสารอาจจะมีการติดขัดต้องดูให้ดีนะคะ ในเรื่องของการงานนะชาวลัคนาราศีกันย์ท่านใดที่อยากจะริเริ่มสิ่งใหม่ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานประจำ พนักงานบริษัท พนักงานออฟฟิศข้าราชการ หรือเป็น เป็นเจ้าของธุรกิจแบบนี้ค่ะ คุณอยากจะริเริ่มสิ่งใหม่ อยากจะหาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆมาขาย หรือว่าได้รับโปรเจกต์จากหัวหน้างานให้ทำอะไรใหม่ๆ ช่วงนี้ปัญหาและอุปสรรคเยอะ สมัยต้องขอบอกกันตามตรงแบบนี้นะคะ ติดขัดในเรื่องของเอกสารบ้าง ติดขัดในเรื่องของคนบ้าง แต่คุณจะหยุดไม่ได้ คุณต้องสู้และเดินหน้าต่อแล้วมันจะมีผลที่ดี ดาวพระเสาร์เป็นดาวบาปพระเคราะห์ เป็นดาวโทษทุกข์นะคะคุณจะเจอกับเรื่องหนักๆ คุณจะเจอกับเรื่องที่ต้องเหนื่อยใช้ความคิดค่อนข้างมาก หรือมีบางอย่างที่คุณจะต้องรับผิดชอบรับภาระ อันนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ เป็นช่วงครึ่งเดือนแรกที่จะต้องต่อสู้ฝ่าฟันสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ แต่ต้องบอกกันตรงนี้เลยว่าพอต่อสู้ฝ่าฟันแล้วดีไหม ดีอย่างแน่นอนนะคะวันที่ 8 วันที่ 9 มีนาคมประมาณนี้ ดาวมฤตยูจะทำการโคจรยกย้ายมาอยู่ที่ราศีพฤษภค่ะ นั่นก็คือมาอยู่ในเรือนสุภะของดวงชะตา สุภะหมายถึงการเรียนการศึกษา หมายถึงทางไกล หมายถึงหลักทรัพย์บ้านรถที่ดินก็ได้ หมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกันท่านใดที่อยากจะเรียนต่อศึกษาต่อสามารถที่จะเริ่มได้เลยนะคะ สมัครเรียนได้เลยนะคะ บางคนจบตรีอยากต่อโท บางคนจบโทอยากต่อเอกเริ่มได้เลยนะคะ เหมาะที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ เหมาะที่จะนำองค์ความรู้มาพัฒนาตัวเองอย่างมากเลยทีเดียว งานใดที่เกี่ยวข้องกับทางไกลทางต่างประเทศหรืองานออนไลน์จะดีมากๆเลยนะคะ จะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีกันนั้นมีชื่อมีเสียงมากยิ่งขึ้น แต่ดาวมฤตยูเป็นเจ้าแห่งความตาย เป็นดาวแห่งการเปลี่ยนแปลง เมื่อโคจรมาอยู่ในเรือนสุภะครั้งนี้มันก็อาจจะมีในแง่มุมหนึ่งที่จะส่งผลเสียต่อเจ้าชะตา คือคุณอาจจะมีปัญหากับบุคคลเพศชายค่ะ อาจจะเป็นคุณพ่อ คุณอา คุณลุง แบบนี้นะคะ คนที่สูงศักดิ์กว่าคุณและเป็นเพศชาย หัวหน้างานเพศชายแบบนี้ก็ได้นะคะ ช่วงนี้ก็ต้องพยายามดูแลในเรื่องของคำพูดคำจาด้วยนะ แล้วก็พยายามดูแลตำแหน่งของตัวเองดีๆ คุณอยู่ในตำแหน่งใด คุณอยู่ในแผนกใด อาจจะมีคนรอเลื่อยเก้าอี้คุณก็เป็นไปได้นั่นเองนะคะ ก็ระมัดระวังในเรื่องของหน้าที่การงานด้วยค่ะต่อมาเรื่องการเงินการทองของชาวลัคนาราศีกันนะคะ ชาวกันมีดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวค่ะ นับตั้งแต่ช่วงต้นเดือนไปจนถึงวันที่ 11 มีนาคม ดาวพระพุธโคจรอยู่ในเรือนอริของดวงชะตา คุณมีเกณฑ์ที่จะเกิดหนี้เกิดสินค่ะ อาจจะได้เป็นหนี้เป็นสินไปกู้ซื้อบ้านไปกู้ซื้อรถไปกู้ซื้อไปผ่อนโทรศัพท์แบบนี้หรือเปล่านะคะ มีโอกาสที่จะเป็นหนี้บัตรเครดิตอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงนี้ก็ต้องวางแผนการเงินการทองของตัวเองให้ดีด้วยนะ และไม่พอเท่านั้นอาจจะมีคดีความในเรื่องของการเงิน อาจจะทะเลาะกับคนรอบข้างในเรื่องของการเงินหรือผลประโยชน์ได้ง่าย ไม่พอเท่านั้นชาวลัคนาราศีกันก็จะมีเกณฑ์เจ็บไข้ไม่สบายด้วย มีรายจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเข้ามาด้วยนั่นเองนะคะ ดาวพระพุธเป็นดาวของเอกสาร เป็นดาวของการพูด การเจรจา เป็นดาวของปากค่ะ เป็นดาวของการเรียนรู้การศึกษาค่ะ ในช่วงนี้การพูดจาของคุณอาจจะทำให้คุณเสียทรัพย์ เพราะฉะนั้นระมัดระวังเรื่องคำพูดสักนิดหนึ่ง นะคะใจเย็นๆคิดให้รอบคอบสักนิดนึงก่อนที่จะพูดจะจาอะไร และเป็นช่วงที่ไม่เหมาะจะให้ใครหยิบยืมเงินเป็นช่วงที่ไม่ควรจะค้ำประกันให้ใครนะคะและก็เป็นช่วงที่อาจจะต้องหลีกเลี่ยงการร่วมหุ้นร่วมลงทุนด้วยนะอาจจะถูกเอารัดเอาเปรียบหรือว่าถูกหลอกถูกโกงได้นะคะแต่พอหลังจากวันที่ 11 มีนาคมปี 2566 ดาวพระพุธโคจรมาร่วมกันกับดาวพระพฤหัสบดีค่ะก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นการที่จะขยับปรับเปลี่ยนในเรื่องของการเงินดีมากยิ่งขึ้นนะคะมีเงินโฟลว์เข้ามานะคะหยิบจับทำอะไรก็มีเกณฑ์ที่จะราบรื่นและสำเร็จมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะคะซึ่งข่าวดีทางด้านการเงินของชาวลัคนาราศีกันเนี่ยก็จะเกิดขึ้นหลังจากวันที่ 11 มีนาคมไปแล้วนั่นเองนะก็ใจเย็นๆในเรื่องของการเงินช่วงต้นเดือนนะคะดูแลให้ดีวางแผนให้ดีค่ะเรื่องของสุขภาพนะคะดูแลสายตากันสักนิดนึงอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับระบบสายตาอยู่หน้าจอคอมหน้าจอโทรศัพท์มากเกินไปตาเมื่อยตาล้าซื้อคอนแทคเลนส์ใหม่ตัดแว่นใหม่อาจจะมีเรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นและบางคนเจ็บคอบ่าไหล่ออฟฟิศซินโดรมนะคะหรือบางคนอาจจะเป็นลักษณะของการเจ็บคอการไอแบบนี้ก็ได้นะเรื่องของความรักความสัมพันธ์ค่ะชาวลัคนาราศีกันท่านใดที่ยังโสดอยู่มีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับคนที่ถูกใจค่ะตรงนี้ยังมีมุมที่ดีนะเปิดใจได้เลยเรียนรู้ศึกษาดูใจได้ส่วนใครที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วเหมาะที่จะวางแผนกับคู่รักคนรักเหมาะที่จะคุยในเรื่องของการสร้างหลักทรัพย์การมีบุตรมีลูกการซื้อบ้านซื้อรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะการทำงานอย่างเงี้ยค่ะหรือวางแผนไปเที่ยวด้วยกันไปทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันถือว่าเหมาะมากเลยทีเดียวจะเป็นช่วงที่คุณและคู่เข้าอกเข้าใจกันดีเลยทีเดียวนะคะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวกันค่ะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวลัคนาราศีกันทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ